สวัสดีครับทุกท่านสวัสดี วันนี้ก็ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการแสดงวันนี้ เดี๋ยวท่านจะได้ดูคลิปต่อไปนะครับ ว่า วันนี้การแสดงที่ทำงานนะครับ ก็เป็นการแสดง ที่เขาเรียกว่า เจิงมือเจิงดาบนะ ก็คือเชิงมือเชิงดาบนะ ฟ้อนเจิงมือฟ้อนเจิงดาบเพราะว่าอะไรเนี่ยครับนะ ซึ่ง เจิงมือหรือเชิงมือเนี่ยศิลปะมันเป็นศิลปะป้องกันตัวนะครับ ทางภาคเหนือนะครับ ซึ่งก็จะมีลีลาลวดลายและท่าทาง ที่ แบ่งออกเป็นหลายๆอย่างนะครับ นะซึ่งก็จะมีทั้งการเขาเรียกว่า ลวดลายการวาดลวดลายทั้งการตบนะตบมือตบแข้งตบเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าตบมะผาบนะ มะผาบก็คือประทัดนะตบให้มีเสียงดังนะมีเสียงดัง นะครับ อย่างที่สองก็คือ การย่างการเดินการย่างเขาย่างขุมเนี่ยครับเป็นการย่างสามขุมนี่นะ สามขุมสี่ขุมห้าขุม นะครับแล้วก็ต่อไปก็คือ เจิงมือลายแม่ลายมือนะการวาดลวดลายมือต่างๆนะ ซึ่งทั้ง3อย่างเนี่ยก็เอามารวมกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปเรียนนะที่โรงเรียนสืบสานภูมิปัญญา ล้านนานะเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่ง ก็ไปสมัครเรียนนะ <laughs> ซึ่งก็ท่านนับเป็นอาทิตย์เขาไปเรียนเป็นอาทิตย์นะเรียนเป็นวันอาทิตย์ ไปเฉพาะวันไปวันเสาร์นะครับ ออกไปก็นับเป็นอาทิตย์ก็คือเสียอาทิตย์นะครับ ยังไม่ได้ขึ้นเชิงดาบนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นเจิงดาบนะ ขึ้นแต่เจิงมือก่อนนะครับแต่เจิงมือก็ยังเรียนยังไม่ครบนะครับ ซึ่ง ก็ต้องเอามาเขาเรียกว่า ก็เอามาเรียนรู้อะไรเพิ่มเองมาฝึกฝนเองอีกต่อนะครับ ก็ต้องขอบคุณครูนะครูวินะครับผู้ที่ เป็นครูสอน เจิงมือเจิงดาบนะครับที่โรงเรียนนะครับแต่ ก็พยายาม <laughs> ฝึกฝนซึ่งการแสดงครั้งนี้ก็เป็นแสดงครั้งแรกของผมนะครับซึ่งก็พูดได้ เต็มปากว่ายังแบบ น่าจะชักเดือนเดียวใช่ไหมนะครับนะ ในการฝึกฝนนะ ส่วน เจิงมือนะมันเป็นศิลปะป้องกันตัวนะครับ ที่ครูเขาบอกนะครับซึ่งการวาดลวดลายต่างๆก็คือ ก็เป็นมวยนั่นแหละนะครับพูดง่ายๆคือเป็นมวย เป็นศิลปะป้องกันตัวอย่างหนึ่งแต่เอามาประยุกต์เพื่อมันเป็นลวดลาย ท่าทางที่สวยงามมากขึ้นนั้นตามยุคตามสมัยในการโชว์ในการแสดงนะครับ ส่วน เชิงดาบหรือเจิงดาบเนี่ยท่านต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม <laughs> แล้วก็รับฟังผมว่าไอ้เชิงดาบนั้นผมยังไม่ได้เรียนที่ครูนะครับที่โรงเรียนนะแต่เชิงดาบที่ท่านจะเห็นเนี่ย ผมตั้งชื่อว่าเชิงดาบ เพลงดาบทวิภพ <laughs> เพราะเขาข้ามภพมาอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผมไม่ได้เรียนกับมนุษย์นะ ผมเรียนกับครูบาอาจารย์นะครับ ที่บอกมานะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยตามที่ซ้อมเพราะว่าทั้งสถานที่แล้วก็อะไรนะครับ มันก็เลยไม่ได้ออก มา ท่าทางให้มันได้ชัดเจนมากขึ้นแต่ว่า ใน เพลงดาบนะพระวิภพผมเนี่ยบทที่หนึ่งเนี่ยก็เรียกเพลงดาบพระวิภพบทที่หนึ่งเนี่ยอันนี้คือบทที่หนึ่งจะมีอยู่6ท่านะครับ ซึ่ง ก็6ท่านั้นก็ได้ประยุกต์เข้าไปในการแสดงในครั้งนี้ซึ่งหลายท่านก็อาจจะ เคยเห็นหรืออาจจะไม่เคยเห็นนะครับเพราะว่า อาจจะหายบางท่าก็อาจจะสูญหายไป หลายร้อยปีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ความ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าผมก็ไม่ได้เรียน ดาบนะครับ ไม่ได้จับเรียนดาบนะครับแล้วก็ การที่ไปเรียนที่โรงเรียนก็ยังไม่ได้จับดาบยังไม่ได้ขึ้นดาบเลยนะครับ <laughs> แต่ผมก็ได้เรียน ดาบไปแล้วนะครับจากครูบาอาจารย์ที่ท่าน นะบอกมาไม่ใช่มนุษย์นะครับก็ตามนั้นนะครับเป็น ก็เลยท่าทางต่างๆก็จะเป็นท่าทางที่ใช้งานในการสู้รบจริงนะครับแต่ก็มันดัดแปลง ให้มันดูการแสดงแต่ท่าทางแต่ละท่าทางก็เป็นท่าทางที่ดูแล้ว อันตรายนะครับดูแล้วก็คือการ ฟาดฟันในสมรภูมิรบนะครับ ดังนั้นก็ท่านก็ลองดูนะครับว่าท่านเคยเห็น ก็เรียกว่ากระบวนท่าต่างๆเหล่านี้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็ ลองดู อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับครั้งต่อไปก็จะพัฒนามากกว่านี้ก็จะมี บท อื่นๆตามมาอีกนะครับอันนี้คือบทที่1นะ ของ เพลงดาบทวิภพนะครับผม
อันนี้เป็นรำดาบรำดาบ
แกเอาแว่นตาลูกแกมาใส่ก็ได้มาเดียวดิ ได้แว่นตาเลยก็ ตาอะไรเป็นนักร้องนะวงอะไรอย่างก็ วงอะไรอย่างก็ซาลอนซาลอนแม่ชีสอ๋อ
อันนี้ทางเหนือเปิ้นฮ้องว่าฟ้อนเจิงนะครับฟ้อนเจิง นะ มันมีแหมหลายท่าอยู่ครับตอนนี้
ถ้าขายเข้า ไปนั่งสักกู้ฉี่ปีมา อ๋อที่มันจะฟื้นตัว เดี๋ยวเริ่มแล้วยังนี่เดี๋ยวนี้แกเริ่มแล้วเหรอ
อันนี้เป็นการชักดาบแล้วนะครับ ชักดาบนี้สามารถชักได้ในห้องศูนย์ทีพีเอ็มเท่านั้นนะครับ ว่าไปร้านอาหารชักดาบนี่มีเรื่องนะครับ
โอ้โอ้โอ้ ไปใกล้ๆเนอะ
ระวังครับมันจะมาทางนี้ฮะลบหน่อยหน่อยนะว่าอู้นัก ถ้าเขาลบกันเนี่ย เดี๋ยวมันจะพุ่งหาเขาก็ได้ มาซ้ำลิงมาทางเฮาเห็นไหม เลงพอลูกน้อง โอ้
โอ้ลื่นลื่น
โอ้ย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 ห่างก็ห่างก็โอ้ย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  โอ้ อันนี้ต้องกราบขอสุมาอภัยนะครับได้กั้นพื้นที่ไว้ แต่จริงมันต้องกั้นขาวแดงด้วยเนาะมันอันตรายครับ <laughs> กับมีดมันๆเนี่ยมาล่าเหย กลัวแต่ว่ากลัวมีดมันจะหลุดมือมันเนี่ย <laughs> ถ้าพันเลิกจริงกับปล่อยดาบอุยๆเนี่ยมาล่าเนี่ย ปล่อยที่พันเลิกแล้วดาบจะไปปุ้งเสร็จ <laughs>
ตอนแรกจะเอียงก็มาเจ็บหลัง
โอ้ระวังจอระวังจอจอแตกนะ สาธุครับ เป็นการแสดงของ